บำรุงวัดสาธุเด้อสาธุ
หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
บำรุงวัดทุกอย่างทุกรายการในยี่สิบบาทอนุโมทนาสาธ
วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะนำพาคณะสงฆ์จากวัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะนิงนะครับ
ุ นิพพานะปัจจโยโหต
ออกรับบิณฑบาตวันปีใหม่นะครับนี่
ุ
เด้อใครมาใส่บาตรวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
จะได้ปฏิบัติธรรมถวาย บูชาพระรัตนตรัยนอกจากนั้นก็อุทิศถวาย
เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อโดยเฉพาะงวดใกล้ๆนี่นะครับนี่
แด่บุรพาจารย์
เด้อบุญพิเศษนะคึรับนี่
ซ่ง มีหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่เขาหลวงปู่ฟั่น
วัดบ้านเก่าบอนะครับกับวัดบ่อชะเนงนะครับมาร่วมบิณฑบาตด้วยกันนะครับ
หลวงพ่อ ใหญ่วัดทิพยโสภารามหลวงปู่สวงเนี่ยท่านก็เคยมาปฏิบัติธรรม
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับปีหนึ่งจะมีเพียงครั้งเดียวนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับนี่แต่ว่ามีญาติโยมนะครับ
ที่วัดบ้านเก่าบ่อของเราตั้งแต่ข่าวที่หลวงปู่สวงวรสุทโธ
ทางบ้านพลแพงนะครับกราบอาราธนา ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบอนะครับไป
วัดถ้ำส่งสว่างลพบุรี ยอด
ฉลองศรัทธาบุญปีใหม่นะครับ
ต้นตำรับไก่ฟ้าพญาเลี้ยง
ก็เลย เหลืออยู่ไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ
เป็นถวายไก่ฟ้าพญาเลี้ยง
เฉพาะวัดบ้านเก่าบอนี่ปกตินะครับ อยู่ด้วยกันช่วงนี้
ซึ่งหลวงปู่เคยกินไก่ตีลังกาสองปีเป็นห้า
หนึ่งร้อยแปดรูปนะครับหนึ่งร้อยแปดรูปด้วยกันสามเณรหนึ่งรูปนะครับ
หลวงปู่เพิ่นบ่แม่นว่าให้บูชาสัตว์เดรัจฉานในความหมายของหลวงปู่ที่ลึกซึ้งเด้
ส่วนแม่ขาวแม่ชีญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมประมาณสี่สิบกว่าชีวิตนะครับประมาณนะครับ
เพิ่นบอกว่าให้ขยันคือกา
เด้อนะครับนี่ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชู
หากินคือไก่เพิ่นว่า
วัดวาพระศาสนานะครับวัดบ้านเก่าบอนะครับนี่
เนาะขยันคือกาคือกามันตื่นเด้อส่วนเรื่องบ่ดีเรื่องขโมยบ่ว่าเอาแต่เรื่องมันดี
หลังจากสวดมนต์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
โอ้
หก หกทุ่มกว่าๆนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ
หากินคือไก่
แต่ว่ากับผมอาตมาภาพกว่าจะลงเฟซเสร็จนะครับ
ไก่ไม่มีนมยังเลี้ยงลูกโต
ก็เกือบตีหนึ่งกว่าๆนะครับ
ลูกเก่าโตทิพโตหรือมากก็
เด้อ พอตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ไปถ่ายแม่ขาวแม่ชีนะครับ
หาอยู่หากินเป็นเพียร บ่ย่อท้อ
เตรียมภัตตาหารแต่เช้าๆนะครับ
คนเฮาก็คือกัน
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
แม้ต้นทุนชีวิตไม่มาก
บุญพิเศษนะครับต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะครับ
แต่ว่ามีความขยันหมั่นเพียร
ขออนุญาตบันทึกภาพประวัติศาสตร์นี้ไว้นะครับปีสองพันห้าร้อย
ฝึกฝนพัฒนาตนเองเบื้องต้นตั้งแต่การศึกษานี่แหละ
หกสิบแปด นะครับนี่
ศึกษาในเรื่องใดๆก็ตามมีประโยชน์ทั้งนั้น
วันแรกของปีนะครับ สร้างความดีเข้าสู่กายสู่ใจนะครับ
ผู้มีความรู้ดี
บุญพิเศษนะครับนี่
บุคคลผู้นั้นก็ย่อมมีความเจริญ
หนูน้อยบ่หนาวบ่หนูน้อย <laughs> หนูน้อยนะครับนี่
เพราะการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา
<laughs> เด้อทิศยันยงนะครับตุ้มทองนะครับ
เป็นพื้นฐานของชีวิตหลวงปู่สวงวรสุโธ
อุปถากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ คอยพยุงพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เพิ่นมาปฏิบัติธรรมนี่บริเวณโบสถ์เพิ่นว่าโบสถ์เก่านี่
กระดูกหลังพุนนะครับ ก็เลย
พาเนียนหน่อยมานำเด้
นะครับต้องคอยพยุงนะครับ ไม่ให้หน่วงเกินไปนะครับบาตรไม่ให้หนักเกินไปนะครับ
พาเนียนหน่อยมาปฏิบัติธรรม เนียนหน่อยไปเฮ็ด
เด้อ
เอียงบ่ถูกต้องบ่หรือบ่ทำความเพียรบ่จักแล้วไปลอยไปนอนบ่จักแล้ว
มองดูภายนอกอาจจะดูสุขภาพดีนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาแต่ว่าจริงๆนี่ต้องประคับประคองจริงๆนะครับ
หลวงปู่ก็เดินจงกรมเนียนหน่อยก็เข้าในกฎสิมันนอนหลับบ่จักแล้วเนียนหน่อยเนาะภาษาเนียนหน่อย
นางฟ้าตัวน้อยนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย จุ๊บแจง กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
อ๋อว้าย
สองขวบ อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ตกใจยังไง
น้องปีใหม่
หลวงปู่ก็เลยมาถามเป็นหยังหลวงน้อยแต่
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับหนูน้อยนางฟ้าตัวน้อยนะครับเนี่ย
หลวงพ่อหลวงพ่อจับมืออีหยังมาดึงขาผม
นางฟ้าตัวน้อยตื่นเช้าๆนะครับ ถ้าเป็นหลานกับผมอาตมาภาพนี่ช่างก็ไม่ตื่นนะครับนี่
มือนิ้วมือซ้ำกล้วยหอมเลย จับขาผมแก้ผมอย่างเลย
<laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
สั่นแล้วหน่อยเจ้ามาทำความเพียรเจ้า
บุญพิเศษเด้อปีละครั้งนะครับ
บ่ทำความเพียร
บุญปีใหม่นะครับต้อนรับปีใหม่ที่วัดบ้านโกบอนะครับญาติโยมทุกฝ่ายนะครับตั้งอกตั้งใจมาทำบุญนะครับ
เนียนหน่อยก็เดินจงกรมนั่งภาวนาอย่างเก่งเกียเลยว่า เห็นว่าประวัติหลวงปู่เด้เพิ่นมา
ขออนุญาตบันทึกภาพไว้นะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับนี่
ปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อของเฮานอกจากนั้นกับพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จ
เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
พระมหาวีระวงศ์มานิตถาวรมหาเถระ
เมื่อคืนนี้ก็เมตตาให้ธรรมะนะครับวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
อดีตเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์หลวงตาสมเด็จเฮาเด้อ
ครูบาอาจารย์ก็เมตตาสวดมนต์นะครับ
นะเพิ่นเป็นคนบ้านบ่อตะเนของเฮาเพิ่นเป็นประธานเพิ่นอุปถัมภ์
มนต์ประจำวันของแต่ละวันนะครับ วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
สร้างพระประธานหลวงพ่อพุทธสันติสุขและก็ถาวร
นำโดยพระครูสุนทรสุตานุกูลนะครับ สวดนะครับตั้งแต่นู้นนะครับสองทุ่มไปจนถึง
เจติยมหาวิหารญาติโยมก็คือสิจื้อได้เนาะ
หกทุ่มนะครับ หกทุ่มห้านาทีนะครับเนี่ย
อาตมามาบ่ทันดอกแต่ว่าเห็นรูปที่เพิ่นถ่ายไว้
เด้อ ถ่ายวิดีโอต่างๆจน
เป็นบันทึกหลักฐาน
แบตหมดไปทุกเครื่องนะครับ
พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับญาติโยมทางบ้านพลแพงนะครับ
หลวงตาสมเด็จของเฮาเพิ่นมา
ต้องการบุญก็เลยกราบอาราธนานะครับพระครูสุนทรสุตตานุกูลพร้อมคณะนะครับ
ให้การอุปถัมภ์ บางครั้งบางปี เพิ่นก็มาจัดงานอายุวัฒนามงคลเพื่อเชิดชูบูชาพระคุณของพ่อของแม่
ไปฉลองศรัทธาที่บ้านพลแพงนู้นนะครับ ก็เลยเหลือไม่มากเท่าไหร่นักนะครับอยู่ที่วัดบ้านเกาบอนะครับ
ที่วัดบ้านเก่าบ่อของเฮามีการเฉลิมฉลอง
เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
พุทธาภิเษกสมโภช พระเจ้าใหญ่สันติสุขทาวรเจติยมหาวิหาร
ต่างคนต่างก็อยากได้ภาพไว้นะครับ เพราะว่าปีหนึ่งจะมีเพียงครั้งเดียวนะครับบิณฑบาตวันปีใหม่นะครับนี่
พระมหาเถราจารย์ พระมหาเถระในเขตภาคอีสานว่ามันเพิ่นมาแผ่เมตตาได้เพราะฉะนั้นพระพุทธสันติสุข
วันต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
จงมีความศักดิ์สิทธิ์จงมี
บุญดีนะครับได้มีโอกาสได้ทำบุญปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ เด้อนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อผู้ใดใครก็ตามนะครับที่มา
เจริญพรโยมตา ธุโยมตายมากี่คนเนี่ย โอ้สาธุสาธุ
ทำบุญใส่บาตรนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
คุณโยมโยภาเหสมุทร
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับนี่
คุณโยมตายเนี่ยจากวัดใหม่สันติสุขเนี่ย
ทิศยันยงนะครับเป็นผู้ปกครอง พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เดินทางมาร่วมปฏิบัติธรรมปีใหม่
ลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงตานี้นะครับเนี่ย
ก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจทำบุญปีใหม่ในห้าร้อยบาทค่าน้ำค่าไฟก็ห้าร้อยบาท
หลังจากแม่บ้านเสียนะครับแม่บ้านเสียชีวิตไป ก็มาดูแลพระเดชพระคุณหลวงตานะครับหลังจากว่างๆจากการงานต่างๆนะครับ
แม่จันใด บำรุงพุทธศาสนาทุกอย่างทุกรายการ นะสองร้อยบาทคุณโยมยุพาแหสมุทรในทำบุญปีใหม่ห้าร้อยบาท
ไม่ได้เตรียม ไม่ได้เตรียมภาชนะไว้ถ่ายบาตรเลยนะครับ
ค่าน้ำค่าไฟบำรุงวัด
เด้อ
ทุกอย่างทุกรายการห้าร้อยบาทรวมเป็นหนึ่งพันบาท คุณแม่ทองมีสังขะเลิก
วัดบ้านเขาบ่อนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
บำรุงพุทธศาสนา ทุกอย่างทุกรายการเนี่ยก็หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธ
ตอนนี้พระภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยกันนะครับร้อยแปดรูปนะครับ ร้อยุแปดรูปนะครับส่วนสามเณรหนึ่งรูปนะครับ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
แม่ขาวแม่ชี
นอกจากนั้นก็
ประมาณสี่สิบกว่าชีวิตนะครับหนูน้อยนะครับเนี่ย
หลวงปู่พระธรรมทิติยานญาติโยมก็คือดีชื่อใดเนาะ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
หลวงปู่พระธรรมทิติยานหรือว่าหลวงปู่มหา สิงห์
ชื่ออะไรครับเนี่ย
สุธาจิตโตอดีตเจ้าอาวาส
<laughs> สาธุหนูน้อยนะครับนี่
วัด วัดยังก็หลังชื่อซื้อก็ได้ แต่มันสิลืม วัดศรีอุบลโอ้ยมันอยู่มอมอนี่แหละมันนึกบ่ออก
ขออนุญาตถ่ายภาพนะ
วัดศรีอุบลรัตนาราม
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ที่มีพระแก้วบุษราคำ
วันนี้วัดบ้านเก่าบ่อนะครับและวัดบ่อชะเนงนะครับ
เนาะที่โยมไฟเห็นว่าเพิ่นไปเรียนอยู่ใกล้ๆพระแก้วบุษราคำวัดศรีอุบลเคยเห็นบ่ล่ะ
มาบิณฑบาตรวมกันนะครับ เด้ออากาศเย็นๆนะครับไม่ไม่มีลมนะครับแต่ว่าเย็นนะครับ
องค์น้อยๆเด้องค์บ่ใหญ่เด้
เมื่อคืนนี้ก็สวดมนต์บทพิเศษนะครับ
เป็นประดิษฐานที่พระอุโบสถเพราะว่าเป็นวัดหลวง
ญาติโยมพอสมควรนะครับ ไปยัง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 
หลวงปู่สิงห์ นามสกุลภารมาศนี่แหละพี่น้อง ญาติโยมก็คือที่รู้จักดี
พ่อบัวเขียนตะลุวันนะครับบิณฑบาตปัจจัยนะครับนี่
หลวงปู่เพิ่นก็เสือสายบันบ่จะเน่งของเฮา
นะครับ ทายกคนหนุ่มนะครับนี่
เพิ่นบวชกันก็เป็นสามเณร
<laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
อ่าเป็นสามเณรเป็น พระภิกษุเป็นพระมหาเถระเจ้าคณะปกครอง
หนูน้อยนะครับเนี่ย
เป็นถึงเจ้าคณะภาคสี่ธรรมยุทธ
หนูน้อยเสื้อเหลืองตัวน้อยนะครับนี่
หลวงปู่เพิ่นก็มาแสดงธรรม มาแสดงธรรมเวลามีงานพระคุณหลวงตาของเฮาก็
วันนี้คนจะเยอะเป็นพิเศษนะครับที่วัดบ้านเกาบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
อาราธนาพระเดชพระคุณมา แสดงธรรมในงานต่างๆหลวงปู่เพิ่นก็ปารภ
ต้นสายอยู่ตรงนี้แต่ปลายสายอยู่ไกลๆนู่นนะครับ
ปารภว่าจังไดปารภไป
เด้อนู่นนะครับนี่
ตั้งแต่น้
<laughs> ต้องเตรียมของมาเยอะๆนะครับ
อยๆติดตาม
ถ้าเป็นกระติบข้าวนี่ก็ต้องกระติบข้าวใหญ่ๆนะครับ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องออกมาฟังเทศน์หลวงปู่มั่นแต่เด้
เวลาพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อออกรับบิณฑบาตนะครับ
เป็นเด็กน้อยหลวงปู่จำได้
แต่เป็นญาติโยม บ้านแสนสุขนะครับ
มาฟัง
บ้านบ่อชะเนงบ้านพลแพงนี่เขาจะเข้าใจนะครับ
เทศน์หลวงปู่มั่นอยู่นี่ละนี่นี่มองโบสถ์เนี่ยไม่ออกนั่งอยู่หน้าโบสถ์นี่เห็นบ่
สังเกตที่กระติบข้าวจะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ
เป็นหมองสำคัญเลย
เพราะบางครั้งนะครับครูบาอาจารย์ก็ไปมากนะครับบิณฑบาตมากด้วยกันนะครับ
นี่หลวงปู่มั่นพร้อมพระสงฆ์ คุณแม่ชีแม่เขา
วันนี้อากาศเย็นๆหนาวๆนะครับ บุญต้อนรับปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับเนี่ย
เพิ่นมาเผยแผ่พระกรรมฐาน ให้ชาวบ้านเลิกนับถือสิ่งงมงาย
สาธุสาธุ
อ่าคือนับถือผีไถ่ผีแถนผีตาแหกผีตาโขนต่างๆ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ให้
น้องเอวาบ่เนี่ย
หันมานับถือพระรัตนตรัย
กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ที่พึ่งอัน
หนูน้อยน่ารักนะครับเนี่ย นี่นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
สูงสุดไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษม แต่พออาศัยพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ
น้องส้น ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
พุทธังสรณังคัจฉามินี่ข้าพเจ้าขอถึง
คุณหนูนะครับเนี่ย นะครับถ้าเป็นร้านของกับผมอาตมาภาพนี่ไม่ตื่นนะครับนี่เช้าขนาดนี้นะครับนี่
ซึ่งพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งคำว่าสรณะนี่แปลว่าที่พึ่ง
นะครับตื่นแต่เช้านะครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึง
บุญดีนะครับเกิดมาได้ทำบุญแต่น้อยๆนะครับนี่คุณหนูน้อยนะครับ
ซึ่งพระธรรมว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ชื่ออะไรครับพระเอกนี่ฮะ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งนี่ได้เห็นบ่นี่ที่เฮาสมาทาน
สาธุสาธุ
ศีลห้า ก่อนที่สมาทานศีลห้าสมาทานถือเอาพระรัตนตรัยก่อนได้พระรัตนตรัยบ่แม่นศีล
นะครับสายยาวไปนู่นนะครับนี่ ปลายสายยังอยู่ไกลๆนู่นนะครับที่ป้าย
คนละส่วน นอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งนะโมสามจบ
ถาวรเจติยมหาวิหารนู่นนะครับนี่ส่วนต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับนี่
เห็นบ่
เด้อวันนี้ญาติโยมบ้านพลแพงนะครับ
ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
กราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นำโดยพระครูสุนทรสุตานุกูลนะครับรองเจ้าอาวาสนะครับ
แล้วก็สมาทานพระไตรสรณคม
ไปฉลองศรัทธาอยู่ที่นู่นนะครับก็เลยลดจำนวนลงไปพอสมควรนะครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปกติจะอยู่ด้วยกันหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับช่วงนี้นะครับเนี่ย
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สามเณรหนึ่งรูปนะครับส่วนแม่ขาวแม่ชี
ยังบ่พอเด้ยังบ่นักแน่นยังมีทุติยัมปี
ประมาณเกือบสี่สิบกว่าชีวิตด้วยกันนะครับ
แม้ครั้งที่สองทุติยัมปีแปลว่าแม้ครั้งที่สอง
นางฟ้าตัวน้อยนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิอันนี้บอกโดยย่อ
น้องอัญญานะครับนี่ โอ้ตื่นแต่เช้าเลยเนาะนี่เนาะ นางฟ้าตัวน้อยนะครับนี่
ข้าพเจ้าก็ถึง ซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งสองเถื่อยังบ่คักใจเลยยังบ่นักแน่นถ้ามันตอกตะปูก็ยังบ่ทันได้
ต่างคนต่างก็อยากได้ภาพไว้นะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับปีละครั้งนะครับ
จำนะ ต้องย้ำหัวอีก
จะมีแบบนี้นะครับนี่
บักเข้าไป
เดอวัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
แน่นเปี้ยกเลยบัด ตาตียมปีสังฆังสรณังคัจฉามิแม้ครั้งที่สาม
บุญพิเศษนะครับนี่ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะครับ
นี่เห็นบ่
ผ่านไปอีกแล้วนะครับอายุก็เพิ่มขึ้นนะครับนี่
พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ
แป๊บเดียวนะครับแต่ละปีแต่ละปีนะครับ
ข้าพเจ้าก็ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
จะมีโยมมาใส่บาตรมากที่สุดนะครับรวมกันทั้งวัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะเนงนะครับ
พระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับอดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
นี่ พระเพิ่นก็ม่วนศีลให้ว่าในตีสรณะธรรมนังนิติตัง
วางแบบวางแผนไว้นะครับ
ติสรณะติก็แปลว่าสามสรณะก็แปลว่าที่พึ่งธรรมนังก็แปลว่าการถึง
หนูน้อย ชื่ออะไรนี่ครับเนี่ย หนูน้อยนะครับนี่
ซึ่งพระไตรสรณคมนิติตัง จบเพียงเท่านี้เด้อแต่ญาติโยมว่าจะได้บัดอามะคันเต
หันหน้ามามองกล้องหน่อยมานี่มา เก่งจังเลยนี่
เจ้าข้าแต่เห็นบ่
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
เออ
สาธุสาธุสาธุนะครับ
บานี้ก็ต้องคอยปานาติปาตาบานี้
นะครับอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับเด็กน้อยจะตื่นขึ้นมา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทำบุญนี่เป็นเรื่องยากนะครับ
ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือมีเจตนางดเว้น
ถ้าเป็นหลานกับผมอาตมาภาพนี้ เก้าโมงเช้านู่นนะครับนี่
จากการทำสัตว์มีลมปราณให้ตกล่วงไปบัด
พระอาจารย์พระครูปริยัติวีราพรนะครับ
ตามลำดับเห็นว่า อันนี้ต้องเป็นศีลบัดนี้
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นรักษาการหรือเป็นเจ้าอาวาสแล้วนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับ
เออเบิ่งเด้อคุณครูหมู่ของก็มาหอดมั้ง เครื่องกระตาเครื่องถุง
วัดบ่อชะเนงนะครับนำพาพระภิกษุสงฆ์จากวัดบ่อชะเนงนะครับมาบิณฑบาตที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
โอ้ เอาเอา ใส่บาตรเด้อท่านอยู่ท่านอยู่
เด้อ
อยู่ใส่เหล่างาลำไผ่อยู่ใส่เหล่า
ญาติโยมบ้านพลแพงนะครับนี่
เอากระมาหาไปหาหม่องจอดรถอยู่บ่
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับนี่